กลับมาพบกับคลิปสุดท้ายของค่ำคืนนี้กับหายนะบวกของ Final Fantasy Tactics นะครับ กับบอส คูหลัน อะไรงี้แหละ <laughs> ไม่แน่ใจอ่านผิดอ่านถูก นะครับ บอสตัวนี้จะมีจุดเด่นทางด้านการโจมตีเวทนะครับ หลายท่าน จึงตัดการใช้โปเทก้าออกนะครับ แต่ว่าผมยัง มีการใช้โปเทก้านะครับกับเชลกาโดยควีน่านะครับอันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำเอาอันนี้ก่อนเอา Special Score ก่อนนะครับ ก็จะมีทำให้บอสพลังเวทลด พลังป้องกันบอส แล้วก็โจมตีบอสด้วยธาตุแสงนะครับ บอสตัวนี้จะเน้นการโจมตีด้วยสถานะ 3 รูปแบบนะครับ ได้แก่ หลับ Stop Slow แล้วก็จะมีทำให้เป็นใบ้นะครับ แล้วก็โจมตีด้วยไบโอล่าไบโอกาซึ่งเป็นเวทพิษนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่คนที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เครื่องประดับที่ป้องกัน หลับ นะครับ ก็จะมีผ้าคลุมของ Final 6 นะครับ ที่ยาชูทูล่าใส่นะครับ ที่เป็น accessory แล้วก็จะเป็นมงกุฎหนาม 4 ดาวนะครับของภาค 5 นะครับ ซึ่งป้องกันหลับได้เล็กน้อยนะครับ แหวนของ น่าจะเป็นภาค 7 นะครับ ที่เพิ่มการโจมตีเมื่อใช้ธาตุพิษ แล้วก็ป้องกันสถานะพิษปานกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นaccessory ของภาค 1 นะครับ ที่แจกไปตอนช่วงที่เป็นรวมบอสนะครับ ผมจะมี 2 ชิ้นที่แจกรวมบอส 1 ครั้ง แล้วก็ตอนแรกจากจีซาวนะครับ ผมจะมี 2 อย่าง ครับส่วนability ที่ผมใช้ก็ จะเป็นตามภาพนะครับ ก็ จะมีพิเศษที่ของแบทิกนะครับ ที่เป็นอันใหม่ที่มาจากของ แบสนะครับ ที่โจมตีสามารถโจมตีด้วยสกินในได้ 2 ครั้งนะครับ เพราะว่ารอบนี้บอสแพ้ธาตุแสงก็จะใช้วานิชเลตแล้วก็ธาตุเซนคอร์สนะครับ นอกนั้นก็ setup ทีม setup ก็ ต้องมีนะครับซิดมิชชั่นมีแรมซ่ากับอาเกียในทีมนะครับ ครับผมก็ ขอสู้เลยแหละครับ ก็เหนื่อยกับงานมาเยอะเพิ่งอาบน้ำซักผ้านี่เดี๋ยวเสร็จนี้ผมต้องไปตากผ้าอีกนะครับ ผมยังไม่ตากผ้าให้ ซักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเคลียร์บอสตัวนี้จบก็ขออนุญาต ไปปิด job ส่วนตัว <laughs> คุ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  อ่านออกเลยคุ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 เลย ครับ ก่อนอื่นก็ buff นะครับ ตามลำดับ จะเห็นว่าบอสมันโจมตีเบานะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องอันนั้นเท่าไหร่ ก็ให้บัฟให้พร้อมนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เซนครอสนะครับ เพราะว่าเริ่มใช้นี่ละ ตะโกนของประตูน้ำนะครับ แต่ยืมเขาก่อน เพราะตอนนี้เกรดไม่มีนะครับ จะยืมชาวบ้าน เห็นของคุณลาเต้นี่ บอก เพื่อนไม่ดีไม่เอา โอ้โห ผมรู้สึกอินดี้มากครับ อินดี้ อินดี้ ก็แต่ผมคง <laughs> ไม่อินดี้เท่าไหร่ครับ ผม อินเคฟ จัดหนักรัวๆครับ จัดเข้าไปเลยครับ ยังไม่ใส่ฟูลเบรกนะครับ อันนี้ ผมเน้นอัดก่อน เอาครับ ฟูลเบรกมาละ โอ้โห แรงมาก ไบโอนะครับ เห็นไหมครับ อาเกียจะดีเฟนต์นะครับ เพราะผมใส่แหวนป้องกันพิษนะครับ ก็ช่วย damage อีกนิดหนึ่ง คงไม่เยอะครับ นิดหนึ่งก็ยังดี บอสรู้สึกจะตัวหนามาก เอาครับ โดน stop ก่อนเลยครับ ไบโอกา หมู่ อุ๊ ว้า รู้สึกเจ็บเล็กๆ แดมซ่าหลุดแล้วครับ น่าจะหลุดแล้วครับ หลุดแล้ว หลุดแล้วก็ โดน โดน ซ้ำไหม ไม่ซ้ำครับ อัดต่อ อือหือ ติดใบครับ เอาฮิวก่อนครับ เซนคอร์ส ใบไม่ว่าครับ ไม่ตายครับ ไม่ได้ใช้เวท เดนครับ แต่ไม่โดนหลับนะครับ ใช้ปลาหินนะครับ บัฟสโตนล่าสกินก่อนครับ บัฟตะโกนครับ อันนี้ขอใช้สต็อกเบรกแล้วกันครับ ต้องรีบบัฟก่อนครับ เพราะเวทบอสหลังๆนี่มันจะหนักมาก คือไม่ได้ครับ อันนี้ก็ สวดตะโกนซ้ำอีกรอบก่อน เพื่อความสะใจครับ เอาละครับ ฟูลเบรกรถกาดหน่อย สต็อกเบรก ธาตุแสงนะครับ สต็อกเบรก แรงได้ใจจริงๆ ฮิวก่อนดีกว่าครับ เอาละครับ ปาหิน แคนเซิลเทิร์นครับ ฮิวนิดๆ วีน่าไมติกาซ้ำครับ มันไม่ออกเลยครับ 2 ที เล่นเอาผมเซ็งเลย ว้า วิไบโอกา วานิสเลต เคาน์เตอร์ไบโอกาครับ ไพโพเบรก จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ ไมติกาก็จะเป็นการโปรเทกาเชลกาซ้ำนะครับ เอาละครับ อัดไปเถอะ ไบโอกา อุ้ย แรงจุง ประชด เคาน์เตอร์ไบโอกา แรงนี่อีก เคาน์เตอร์ไบโอกา เอารถเข้าไปอีกครับ ให้เมจิกบีเข้าไป สักทีครับ ประตูน้ำ ถ้าบัฟพร้อมก็ไม่มีอะไรน่ากลัวมากครับ หิวหมูก่อนยังได้เลย มั่นใจ สต็อกเบรก ประตูน้ำ ไฟไหม้ อัดท่าไม้ตายครับ อันนี้หิวหมู อัจฉา รักษาสถานะด้วย อีอี ติดพิษเงินเก่า อุตส่าห์รักษาสถานะแก ตาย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  ฟูลเบรก ไบโอ ดาเดีย เคาน์เตอร์ไบโอ โอ้ น่ากลัวมาก ตะโกนแล้วกัน โอ้ โอ้ รัวเหลือเกิน หิวหน่อยสิ เอาละครับ จบ เอา ไม่จบอีก งั้น ปิดด้วย ปาหิน ลาก่อย จบสิ้นครับ ขอดูสกอร์แต่ผมน่าจะโดนหักลบเรื่องเวลาไปบ้างนะ น่าเสียเวลาเยอะอยู่พอสมควรในความรู้สึก 10 นาทีนะครับ ใช้เวลา 10 นาทีในการจบ อุ้ย ยังฟูลสกอร์นะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ไปรอดูอีเวนต์ถัดไป Final 13 นะครับ ส่วนผม EQ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสุดท้ายของค่ำคืนนี้กับหายนะบวกของ Final Fantasy Tactics